สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องเพลงซ่าหมาแสบอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนใช่ แล้วก็มีแขกรับเชิญด้วยนะคะ เป็นแต่แดนอ้าวไม่เข้ากล้องอ่ะ คุณแขกรับเชิญคุณไม่เข้ากล้อง นี่คือโรงเรียน ซึ่งเราไม่ถ่ายให้ดู ใช่ เราไม่ถ่ายให้ดู ใช่แล้ว เราไม่ถ่ายให้ดูกลัวโควิด ล้อเล่น ก็กินน้ำสีฟ้า ไม่รู้แล้วไม่ได้ซื้อน้ำสีฟ้าแม่สั่ง อยากกินน้ำส้ม ว่าจะมาซื้อน้ำส้ม แต่ว่าแม่สั่ง
น้ำนี้ให้
นะกินโชว์หน่อยสิ กินโชว์หน่อยสิ
ดี เรามีสองน้ำแล้ว <laughs> อยากเล่น
กินโชว์หน่อยสิ กินอันนั้นอะโชว์หน่อยสิ
ไม่ทุกคนลูกชิ้นแบบใหม่ แต่พริกเยอะมากเลย
อย่าลืมไปดูในช่องด้วยนะ เดี๋ยวเอาลงตอนเย็นนี้แหละ เอาลงตอนเย็นนี่แหละ อร่อยไหม
อร่อย
ทุกคนมันไม่ใช่ธรรมดานะ ตัดก่อนนะ โอเคทุกคนแล้วก็นี่มาแล้วนะ อันนี้ก็คือ ปุ่มกดเพื่อมีไฟ มันมีไฟด้วย อันนี้คือปิดไฟ ไฟดิสโก้
ฝากไปติดตามช่องด้วยชื่อช่องว่าถุงล่างเหนือ
ใช่ อย่าลืมไปกดติดตามด้วยนะคะ ถ้าใครได้รู้จะรู้ว่าอันนี้คือปีกระดึบ เฮ้ยทำไมไฟมันติดอีกอะ ไฟดิสโก้ ดิสโก้แลม แล้วก็ใส่นิ้วชี้แล้วก็ถือ อร่อย บอกหน่อยสิแตงโม บอกหน่อยสิใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดติดกระดิ่งกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
กดไลค์ บ๊ายบาย
บาย